แม่อลังการจริงๆนะครับ เปตองนะครับอรุโนไทยนะครับถ้าพร้อมแล้วมาเลยนะครับชุมชนกลางสามัคคีรอแข่งขันแล้วนะครับ ถ้าไม่มีทีมมาสมัครอีกนะครับก็จะเป็น4ทีมเราจะให้พบกันหมดนะครับ เพื่อทำการแข่งขันหาที่1นะครับ ไปชิง4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ไม่ได้ว่าเราก็จะได้แข่ง อรุโนไทยนะครับ นำโดยคุณอัญชัยนะครับขอเรียนเชิญนะครับนำนักกีฬามาทำการแข่งขันด้วยนะครับ ส่งรายชื่อมาแล้วนะครับ เอามาแล้วเหรอครับ มาแล้วนะครับทำการแข่งขันเลยนะครับ ขอบคุณพี่ชัยนะครับ ที่เป็นกรรมการหลักนะสนามเปตองนะครับ ยืนขึ้นได้ไอ้ยะนัง ลุกขึ้น มาดูคู่นี้หนึ่งคู่นะครับ โนนทองส่งมาที่กองกลางกองกลางส่งมาให้โตโต้ โตโต้เลี้ยงมายิงเปิดหัวทันทีลูกนี้ มาถึงเบอร์12โนนทอง โนนทองยังไม่ออกมาถึงที่โตโต้โตโต้คึงมาที่ริมเส้นริมเส้นส่งมาให้เจ้าเอง ยังไม่ผ่านโนนทอง
ก็อันนี้เปิดได้ไหม
จะได้ทุ่มโดยเจ้าเหินสว่างพัฒนา ทุ่มมาให้เจ้าเน่งเจ้าเน่งบางบอลดึงหักหลบหนึ่งครั้งยังไม่ผ่านโนนทองโนนทองเข้ามาที่แดนกลางลูกนี้โนนทองเลี้ยงมาเลี้ยงจี้มายิงลูกนี้ ยังไม่เป็นประตูนะครับ
ร้านนั้นเท่งไงไปเลย
เออเขาเจ้าเศร้าเหตุของเจนเหรอตัว ไปถามซื้อน้ำจิ้มให้กับบ่ขาย บ่ขายน้ำจิ้มครับพะนะเอา มันเป็นเจสุเนื้อย่างเกาหลีตัว
เนี่ย
เครื่องผู้ใหญ่
ก็ฟังไปยังไง
ไม่ เครื่องผู้ใหญ่ไม่ร้อยเบิ้ง
จังหวัด
ตั้งดีด้วย เป็นตรงตัวห้องไหม ไม่ร้อยแม่ไม่ร้อยแม่
เทสเทสเทส มาครับสกัดออกไปโดยเจ้าเหินนะครับ สว่างพัฒนา ยินดีกับมิตรภาพด้วยนะครับเอาชนะจุดโทษไป นนทองทุ่มมาลูกนี้ เจ้ามามออกไปไม่โดนบอลนนทองมงออกไปเป็นลูกตั้งเตะของสว่างพัฒนา
ไอ้เบียร์อยู่อีกได้ ไปเจ้าไปไหน ฮะ พอแล้ว
ขอบอลด้วยนะครับ
โอ้มันบ่มีไฟตี
จะตั้งเตะโดยเจ้าเหินลูกหลานของสว่างพัฒนา
นี่เสียแม็ก
เจ้าเหินโยนยาวขึ้นมาลูกนี้โนนทองมงสกัดไปถึงเบอร์8ไม่ผ่านสว่าง
โอ้ยเสียเลย
โดยเจ้ากล้องไม่ผ่านโนนทองเขี่ยเข้ามาลูกนี้เจ้ามัมตะคุบไว้ได้ ออกบอลเร็วมา ความยาวมาลูกนี้ถึงหน้าประตู ผู้รักษาประตูสกัดเจ้าโตยิงไม่โดนลูกนี้เจ้าเนียงซัดไปครับติดคานนะครับมาถึงเบอร์8โนนทองลากยาวเข้ามาสกัดโดยเบอร์เจ้าตั้มเจ้ายาวนะครับ ตำนานครับตัวนี้ส่งมาที่ตอกส้นลูกนี้เจ้าหนึ่งยิงลูกนี้ชนเสา ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตู ดึงมาลูกนี้สกัดออกโดยทองนะครับ
ชิมมามาดิ
ปาดมาต่ำดีแต่ต่ำเสาไหม
โอ้ไปใบสามกะตีได้ ไปใบสามกะตีได้
เจ้าท็อปทุ่มมาให้เจ้ากล้องเจ้ากล้องเอาบอลไม่อยู่ลูกนี้ยังอยู่ที่แดนกลาง โนนทองได้บอลออกไปปีกขวาเลี้ยงยาวเข้ามา เลี้ยงยาวมาเอาบอลหยุดหนึ่งครั้งออกไปด้านหลังนะครับ บอลคู่นี้เล่นเร็วกันมากนะครับ ส่วนมากนะครับประชาสว่างพัฒนานะครับมีหลานนะครับ จะเหินโยนยาวขึ้นมา โนนทองสกัดออกโดยโตโต้มาถึงเบอร์8โนนทองมาถึงกองหน้าเคลียร์ลูกนี้ ล้มไปทั้งสองคนนะครับดูแลกันด้วยครับ ขอโทษขอโพยครับ
แข้งโอไปลอง
เจ้ายาวครับตัวเตะในตำนานครับสว่างพัฒนา
น้ำแน่น้ำแน่น้ำน้ำน้ำ
ขันหรือยังครับ กรรมการยกมือด้วยครับถ้าแข่งขันแล้วขอบคุณครับพี่ชัยครับ
ลงครับ อยู่นี่ครับส่งมาเลยผู้ชายสองคนผู้หญิงคนหนึ่ง
ส่งมาที่เจ้าเน่งเบอร์สว่างพัฒนาโยนยาวข้ามฟากให้เจ้าท็อปเจ้าท็อปมงลูกนี้ ไปหอดกกตัน หัวเสยเขาพัง
เปิดเพลงเอารถ
โดนจะตั้มออกไปด้านข้างครับลูกนี้ คู่นี้ใครชนะนะครับไปเจอกับมิตรภาพนะครับ ทุ่มยาวขึ้นมาทันทีเจ้ามัมขวาบอลไม่ได้ บอลยังอยู่ที่เจ้าหนึ่งส่งมาให้เจ้าเน่งเจ้าเน่งเลี้ยงกลับวนขึ้นมา ส่งยาวไปที่เจ้าตั้มเจ้าตั้มส่งขึ้นมาให้เจ้าท็อปเจ้าท็อปออกด้านข้างไป เป็นบอลทุ่มของชุมชนนนทอง โดยเบอร์16ทุ่มยาวเข้ามาสกัดโดยเจ้ากล้อง ลูกนี้ยังอยู่แดนกลาง บอลมาถึงนนทองนนทองหักหลบถึงเบอร์8เบอร์8ส่งคืนมาที่แบ็คขวาแบ็คขวาโยนยาวมาหน้าประตูเจ้ามัมเอาเข้าซองไว้ได้ครับเล่นเร็วมาทันทีมาต้นเองปีขวาจะมายิงลูกนี้ สกัดโดยผู้รักษา เป็น เจ้าตั้ม ยาวมาลูกนี้บอลยังอยู่ที่โนนทองส่งให้เจ้าโต้เจ้าโต้หักหลบไม่ผ่านเจ้าเด่งเจ้าเด่งซัดมาลูกนี้ ยังอยู่ที่เจ้าท็อป เจ้าท็อปทำยังไงเลี้ยงหลบลูกนี้ยิงลูกนี้ ยังไม่ผ่านโนนทอง บอลอยู่ที่เจ้ากล้องน้องกล้องหักมาด้านขวาเลี้ยงจี้เข้ามายิงลูกนี้ออกด้านหลังครับ
เขียนมาเลยเอกใส่เขียนมาเลยเอาสามคน
มาอีกหนึ่งทีมแล้วนะครับมิตรภาพครับเปตองครับ เหลือประชาสัมพันธ์นะครับ ประชาสัมพันธ์แล้วก็โนนทองนะฮะ คุ้มเหนือนะครับเปตองนะครับเจ้าโตทุ่มมาเช็ดมาลูกนี้ไม่ผ่านเจ้ามัมเจ้ามัมจับไม่ได้ส่งมาที่เจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่งมาให้เจ้ากล้องเจ้ากล้องส่งต่อให้เจ้าหนึ่ง บอลไม่รู้กันครับลูกนี้ โนนทอง ทุ่มมาให้เบอร์6เบอร์6เลี้ยงเกี่ยวมายิงลูกนี้ ยังไม่เป็นประตูนะครับ เจ้าตั้มครับหรือเจ้ายาวครับ มองแล้วโยนมา บอลมาถึงเจ้าเน่งเจ้าเน่งเอาบอลลงโตโต้สกัดออกไป เจ้าเน่งทุ่มไปลูกนี้สกัดออกโดย โนนทอง
จุดโทษ ไอ้ ยังวะ มิตรภาพเลย
ครับผม
แอน
อันนี้ไล่ซื้อมิตรภาพ
ไอ้จุดโทษ
ครับรอแข่งขันเลยครับ เจ้าเหิน ยิงยาวมาลูกนี้บอลยังอยู่ที่โนนทอง โนนทองเลี้ยงมาให้เบอร์12เบอร์12หักหลบมาถึงเจ้าโต้เจ้าโต้มาแดนซ้ายทันทีเบอร์โนนทองตวัดเข้ามาลูกนี้ไม่ผ่านเจ้ากล้องเจ้ากล้องให้เจ้าเนงเจ้าเนงเลี้ยงหลบหนึ่งครั้ง เป็นลูกตั้งเตะ ของสว่างพัฒนา โดยเจ้ายาว ยาวโยนมา ผู้รักษาประตู ตะคุบออกมาได้มาถึงเจ้าโตมาถึงเบอร์12โนนทองโนนทองไม่ผ่านเจ้ากล้องแต่ยังอยู่โดยที่โนนทองยิงลูกนี้ โอ้โห เพื่อนยิงแต่อีกคนหนึ่งไม่มงสกัดนะครับ ว่าจะเคสนะครับแต่มันไม่โดนเต็มใบนะ กลายเป็นกองหลังของ สว่างพัฒนาไปเลยนะครับลูกนี้
ช่วงนี้พักก่อนแล้วเนาะ
บอลมาถึงผู้รักษาประตูเจ้ามัมสว่างพัฒนาโยนยาวมาทันที มาถึงเจ้าหนึ่ง บอลออกไปแล้วครับลูกนี้ โนนทองจะได้ทุ่ม โตโต้ทุ่มมา ให้เบอร์12เบอร์12เข้ามาแดนกลางสกัดโดยเจ้าท็อปโนนทองสกัดออกอีกลูกนี้ เป็นลูกตั้งเตะของสว่างพัฒนา ยาวโยนมาลูกนี้เจ้าเหินมงมาลูกนี้ยังถึงเบอร์8ของโนนทองออกมาทางเบอร์2ด้านขวา เบอร์2ทำยังไงสลับขาหักหลบลูกนี้มาเบอร์12โนนทอง ยังเล่นกันอยู่2คนมาให้เบอร์15บอลหลุดมาที่เจ้าเน่ง ยังโนนทองยังสกัดได้อยู่ บอลลูกนี้เป็นลูกทุ่มของโนนทองครับ กองหลังเมื่อกี้เกือบพลาดแล้วครับโนนทอง
ไอ้เบี้ย
ทุ่มมาเจ้าเหน่งเอาส้นตะขอไว้ได้ครับลูกนี้เลี้ยงเข้ามา ยิงลูกนี้ไม่ผ่านโนนทองยิงซ้ำไปอีกไม่โดนนะครับโนนทองโตโต้หักหลบหนึ่งครั้งส่งมาที่เบอร์12กล้องเจ้ากล้องไปโดยเจ้าท็อปเจ้าท็อปเลี้ยงมาลูกนี้ส่งไปให้เจ้าเหินเจ้าเหินยิงลูกนี้โด เรียบร้อยครับโก สุดยอดจริงๆครับลูกนี้เจ้าท็อปเลี้ยงมาให้เจ้าเหินเจ้าเหินส่งเจ้าเหน่งเจ้าเหน่งซัดทันทีครับ1-0ครับ
ยังมันเปลี่ยนมาเลย
ผู้ใดเอิ่นมา
ผมนี่แหละ ไอเหลี่ยมบอกว่าเปตองนี่ใช้สูบอันนี้กองอีกวะเนี่ย
เอาเขาทำการแข่งขัน จับทั้งซุ่มได้คุยอะไร
มาดูครับโนนทองจะแก้เกมยังไงครับ การประสานงานของสว่างพัฒนาเมื่อกี้สวยงามมากเลยนะครับ ยาวโยนข้ามมา ผู้รักษาประตูปัดออกมา มาถึงผู้เล่นเบอร์8ของโนนทองดึงหลบหนึ่งครั้งส่งมาที่เบอร์16เบอร์16ให้เจ้าเบอร์15มาที่แดนกลางหักหลบหนึ่งครั้ง เจ้าตัวเลี้ยงจี้เข้าไปให้ปีกขวาปีกขวาโยนมาลูกนี้ยังไม่ผ่านเบอร์8เบอร์8ส่งเข้ามาถึงเบอร์12โนนทองเจ้าท็อปสกัดออกมาถึงน้องก้อง เจ้าเหินลูกนี้ยังได้บอลอยู่เลี้ยงลากเข้ามาถึงเส้นหลังออกไปอีกแล้วครับ จะเป็นลูก corner ของสว่างพัฒนา โดยน้องเหิน น้องเหินส่งมาให้เจ้าเนงเจ้าเนงตวัดมาทันที ลูกนี้เป็นลูกตั้งเตะครับ เจยุยยี่ใส่น้อยเจยุยมาฉีดพระมือสว่าง เจ้าเหินได้บอลลูกนี้เฉียงเจ้าเนงเจ้าเนงหักหลบ ยังไม่ยิงเจ้าเนงหักออกมาด้านซ้ายตอกส้นมาลูกนี้เจ้าของยิงลูกนี้โนนทองสกัดไว้ได้ครับ เป็นบอลทุ่มของ สว่างพัฒนา เจ้าหนึ่งทุ่มเข้าไป ผู้รักษาประตูขวาออกมาเจ้าเหินยังได้บอลอยู่
ไลฟ์สดอะ
เลี้ยงไปริมเส้น ถึงลูกนี้ออกไปอีกแล้วนะครับ
เตเทือจักโมงบัดนี้
หึ
เตเทือจักโมง
มื้อแลงพู้นแหล้วประมาณบ่าย 2พู้นล่ะมั้ง
เป็นลูกทุ่มนะครับ เจ้าเหินทุ่มมาให้เบอร์9ตอกส้นลูกนี้ เป็นลูกตั้งเตะ มันยังเป็น corner อยู่นะครับ เล่นเร็วทันทีมาที่เจ้าเน่งเจ้าเน่งตวัดกลับมาส่งมาลูกนี้ถึงเจ้าหนึ่งเจ้ามายังล้มระเนระนาดลูกนี้โนนทองสกัดออกมาถึงโตโต้โตเข้ามาส่งขึ้นมาลูกนี้ ไม่ผ่านเจ้าท็อปนะครับ
ไปลงไปก่อนลงไปก่อนเลยครับ
บอลไม่ซ้อมนะครับเจ้าท็อปแต่วิ่งทั่วสนามเลย เปลี่ยนตัวลงไปแล้วครับเบอร์
ใกล้เบิดแล้วล่ะเบิดแรก ใกล้เบิดแล้ว
23ของสว่างพัฒนา โตโต้ทุ่มยาวเข้ามาลูกนี้สกัดออกมาโดยเจ้าท็อป บอลยังอยู่ที่โนนทอง สกัดออกไปโดยเจ้าหนึ่ง ขอบอลด้วยนะครับ
ถามกำแพงเหรอตะบอล ถามกำแพงไปใช่เหรอ
บอลมาอยู่ที่โนนทองด้านขวา เจ้ากองหักหลบมาลูกนี้สวยงามมากกี้เข้ามากี้มาส่งมาเจ้าเน่งเจ้าเน่งดึงขึ้นมาให้เบอร์23ยิงลูกนี้ ลงไปปุ๊บก็ได้ยิงปั๊บเลยนะครับ
ไปแค่มองอย่างนี้ไปไหมของหนึ่งไปเร็ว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  ไปยืนหลังกันนะ
มาแล้วครับเบอร์19สว่างพัฒนานะครับ นี่ก็ตัวจี๊ดนะฮะ โนนทองส่งมาด้านขวาด้านขวาส่งมาที่กองกลางโตโต้เบอร์15ดึงบอลหักหลบ สกัดโดยสว่างพัฒนา แหนบอลครับเป็นบอลของสว่างพัฒนาจะได้เตะฟรีคิก จะได้เตะโดยเจ้าเน่ง สว่างพัฒนา วิ่งมาลูกนี้ซัดทันทีโนนทองสกัดไว้ได้บอลยังอยู่ที่เดนกลาง มาถึงเบอร์2ของโนนทอง น้องก้องแย่งอยู่ลูกนี้บอลมาถึงเจ้าเน่งส่งมาที่เจ้าตั้มเจ้าตั้มส่งมาที่ถึงเจ้าท็อป ท็อปส่งให้ตั้มตั้มตวัดยาวขึ้นมาทันที โนนทองเอาบอลลงลูกนี้สวยงามแต่มาถึงเจ้าเน่งสว่างพัฒนา สว่างพัฒนาลากมาถึงน้องก้องน้องก้องซัดลูกนี้ทันทีผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้ครับ
โอ้ยบ้านหน่อยนะตีหลายอยู่ เมื่อเนี่ยเขาสื่อตัวมาไม่คน แต่ต้องมาช่วยกันตีเปลี่ยนต่างกัน โอ้ มีคนอยากออกกว่านี้ ตีบอลมึงอยาก ไม่อยากออกกว่านี้
สว่างพัฒนายังนำ1-0อยู่นะครับ
บ่เขาบุกแล้วบุกแล้วเขาต้องเปลี่ยนต่างออกจังออกไหมยันได้ไปตีเนาะ
วันนี้มีคนรอผมกินข้าวเย็นอยู่
เลี้ยงเขาเลี้ยงออกเลี้ยงเขาเลี้ยงออกเพื่อนมันจะเป็นอย่าง
เล่นเร็วทันทีนี้มาถึงน้องก้อง
ไม่ต้องเห็นแยกตัวแม่
น้องก้องไม่ผ่านนนทองบอลยังอยู่ที่เจ้าตั้ม กรรมการเป่าทันทีเป็นลูกเป่าของเจ้าตั้มสว่างพัฒนา จับมือขอโทษขอโพยครับ
เรียนมาไหวออกมามันเรียนไหวมันเรียน ไปมา
หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับสว่างพัฒนานำไป1-0นะครับ ยังถึงเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งส่งมาที่เจ้าเหินเจ้าเหินให้บอลลากไปริมเส้นส่งไปให้ตัดมาที่เจ้าเน่งเจ้าเน่งโดนโนนทองโมงออกไปครับลูกนี้ จะท็อปโยนยาวขึ้นมา โนนทองสกัดออกไปอีก มือกล้องนี้แหละไทยผู้ภาคน้ำเลยเด้อ ทุ่มผิดครับ ยกขาป่านไม้เงียงเงียว วางได้ครับดาบสัง โอ้ได้ครับได้ครับขอบคุณเลยล่ะครับ ครับผม น้องกองครับมาถึงเจ้าแม็กกี้ฝาเอาครับลูกนี้เป็นฟรีคิกของสว่างพัฒนาครับมารอลุ้นครับลูกตั้งเตะเอาเล่นเร็วทันที เจ้าแม็กกี้ บอลออกไปนะครับเป็นลูก ตั้งเตะนะครับ โตโตโยนยาวขึ้นมา มงออกไปโดยเจ้าหน่วยของสว่างพัฒนา เป็นลูกทุ่มนะครับ โนนทองทุ่มยาวเข้ามาลูกนี้ถือกกให้
ไม่เห็นกองใหม่ว่าสิ่งไปกลุ่มไป
<laughs> บอลยังอยู่ที่แม็กกี้แต่ไม่ผ่านโนนทองเบอร์16ส่งมาให้กองหลังโตโต้ปักบอลมาที่เบอร์8เบอร์8ดึงหลบลูกนี้แม่สวยงามมากครับ ฟาวครับ เจ้าหนึ่งไปดึงเสื้อนะครับ เป็นลูกตั้งเตะ ของชุมชนโนนทอง ประตูต่างกำแพง2คนครับ โตโต้จะได้ยิงลูกนี้
เป็นประตูของโดนทองไปแล้วครับลูกนี้
มองดูแล้วก็ ยิงลูกนี้โดนเจ้าแม็กกี้ออกด้านข้างไปนะครับ
ประตูเฮ็ดหยังเนาะ เนาะ เด้งเหมือนเลยครับ เจ้ามัมนะครับไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับ ผู้ภาคกันท่านในเบื้องอยู่หนึ่งเนี่ยหนึ่งครับ
ยังเสมอกันอยู่นะครับ
เจ้าแม็กกี้
1-1ครับนนทองทุ่มมาลูกนี้
ปั่นลูกนี้ มาถึงเจ้าหน่วยเจ้าหน่วยมาถึงเจ้ากล้องเจ้ากล้องให้เจ้าเน่งเจ้าเน่งหักออกมาด้านซ้ายยังเป็นบอลของโนนทองโนนทองหักลบ
ถึงไปโดนเจ้าท็อปสกัดออก เบอร์ 16ทุ่มยาวทันทีเจ้ามัมตะคุบลูกนี้บอล
ยังไม่ผ่านโนนทองสกัดออกไปโดยเจ้าหน่วย
ฟาวนะครับ
สว่างพัฒนา
สกิดผู้รักษาประตูนะครับ เจ้าเหินตั้งเตะมาลูกนี้ผู้รักษาประตูนนทองรับไม่ได้
มาลูกสกัดออกไปโดยเจ้าเหิน ยังเป็นบอลของ
ออกบอลเร็วมาทันทีให้กับเบอร์6แย่งกันอยู่กับเจ้าเหิน
อยู่เจอนนทองอยู่นะครับ
เจ้าเหินยังได้บอลลูกยัง
ทุ่มมาลูกนี้สกัดมาเจ้ามัมเล่นเร็วทันทีส่งไปที่เจ้าแม็กกี้ไขว้มาลูกนี้สวยงามมาก
ออกไปแล้วนะครับ วันนี้โนนทองนะครับมาเตะอยู่ในบ้านสว่างพัฒนานะครับ
บอลถึง แม็กกี้ออกหลังไป
แรงเชียร์แรงกดดันของกลุ่มสว่างพัฒนายังกดดันโนนทองอยู่นะครับ
เจ้าแม็ก ทุ่มยาวมาที่เจ้าหน่อยเจ้าหน่อยตวัดยิงลูกนี้เจ้าก้องหักมา
โนนทองไม่ยอมลดละยิงลูกนี้
ส่งมาที่เจ้าท็อปเจ้าท็อปยิงลูกนี้โอ้ยออกด้านข้างไปนะครับ
เจ้ากองส่งมาให้แม็กกี้แม็กกี้ลากไปลากไปส่งให้เจ้าท็อปเจ้าท็อปส่งให้เจ้ากล้องเจ้ากล้องส่งไปที่แม็กกี้ แม็กกี้ตวัดขึ้นมาเจ้ากล้องเจ้ากล้องส่งมาให้โนนทองเอาคือมาพากันยิง
เป็นประตูต่อหนึ่งอยู่ครับ
โดนสกัดครับโอ้ยบอลส่งครับโมเมนบอลยิง
เจ้าโตออก โยนเข้ามาลูกนี้
ส่งกันไปกันมาครับผลสรุป
ออกด้านหลังไปถึงท่านผู้ชม
จบสกอร์ไม่ได้ครับ
ผมไม่ต้อง
เจ้าท็อปทุ่มให้เจ้ากล้อง โนนทองสกัดลูกนี้เจ้ามัมโอ้โห
จะได้ตั้งใจนอนเจ้านอน
สกัดทีมกับของลมละเน่ละนาด
โยนยาวขึ้นมา โนนทองตีเข้ามาลูกนี้ถึงโนนทอง
ลูกคอนเนอร์ของโนนทองนะครับ
เบอร์2โนนทองไขว้มาแต่เจ้าเน่งสกัดไว้ได้เบอร์14 14ให้เจ้ากล้องเบอร์8เจ้ากล้องไม่ผ่านของโนนทองเบอร์9ยังเสียเจ้าหน่อยโนนทองยิงลุย
โอ้จะมาลูกนี้มงสกิดนิดนึง
ออกด้านข้างครับ
เป็นลูกทุ่มของ
เจ้ามัมยังไม่รับนะครับลูกนี้
สว่างพัฒนา ขอโทษขอโพยกันนะครับเจ้ามัมโอ้ข่อยไ่เห็นตาข่อยพอดี
นี่เจ้าว่าเขาที่ได้แคมป์บ่ปนาเพิ่นมา
ถึงเจ้าเน่ง
เมาขาว
เจ้าเน่งมาให้เจ้าท็อป โนนทองได้บอลลูกนี้ที่หน้าประตูเจ้าแม็กกี้ยังแยกไว้ได้หักหลบลูกนี้สวยงามมาก
จะเหินโยนยาวมาไม่ผ่านโนนทองบอลยังอยู่ที่เจ้าหน่อยตวัดออกมา
ส่งไปให้เจ้าเหินเจ้าเหินลากเข้าไปเจ้าเหินยิงลูกนี้โอ้โห
ด้านข้างครับ
โดนกำแพงวัดไปหนึ่งกำแพงครับ
จะได้ทุ่มโดยโนนทอง ทุ่มมาทันที เช็ดมาลูกนี้ บอลออกอีกแล้ว
โตโตโยนยาวมา ไม่มีอะไรหมดเวลาการแข่งขันครึ่งหลังนะครับเสมอกัน1-1นะครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครับ
เจ้าแม็กกี้ลูกนี้ยังไม่ผ่านโนนทอง
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับที่ให้กำลังเชียร์กำลังแรงใจ
บอลโยนยาวเข้ามาที่แดนกลาง จะหลักแยกมาถึงเจ้ากล้องเจ้ากล้องตวัดออกมันคือออกดีแต่บอลไหม
ให้กับทีมงานกันนะครับ ขันบ่มีเยาวชนกับบ่มีกีฬาขึ้นมาขอบคุณนักกีฬาทุกๆท่านนะครับทุกๆ
ปีนาไปตีอยู่โคราชมันจะตัดไหลบ่
คนแรกของบ้านหินกองน้อย จะเป็นน้องเมล ที่ก็ประสบการณ์มากมายมักเตะบอลทักษะ มีการไล่สดนะครับตั้งกล้องคูๆตลอดมือนี่หอดคูชิงมับ ผ่าน เน็ต ไทยบ้านชาแนล ไล่สดให้พี่น้องเบื้องน้ำ โอ้ยยิ่งไปแท้พูนะพูนะ กำแพงวัดพุ่นมาน้องเมล บอกแล้วเมล
ถึก ยิ่งออกเถอะวันหนึ่ง
พูดแล้วกำแพงวัดพุ่นไปต้น่โพ่วนะ
แม น บ่แม่นน้ำรถย้อนขั้นนั้นไปติ ลูกกลมๆไม่แน่ครับ มิตรภาพ จะดวลกับเจ้าเบียร์เบอร์23
ครับสายธรรมชาติปักกี้
ยิงลูกนี้เจ้าเบียร์เซฟไม่ได้ครับโอ้โหสุดยอดมากครับ เสียบได้ยังไงลูกนี้
ไอเบียร์ก็เซฟครับ น้องตั้มจะยิงเพื่อตีเสมอ
นอนขวางแล้วครับ
ถ้ายิงเข้าลูกก็จะ1 เท่า เพื่อในคนต่อไป
วิ่งมาลูกนี้ซัดเข้าไปลูกนี้ยิงออกข้างอีกแล้วครับโอ้โหผู้รักษาประตู
ตั้มเป็นไงโอ้ ตั้มก็ดวงไม่ดีแล้วครับ
ปาด
ยิงเล่นมุม
เรามีของดีอย่างพ่อใหญ่นี่
เรากินข้าวเหนียวมาสีกว้างมาเศร้านี่
<laughs> เปิด
ทั้งเหนียวทั้งหยาบ เมดเมี่ยงอยู่หมองอันมือนี่
<laughs> บ่ถือขวดเสา มิตรภาพยิงลูกนี้เจ้าเบียร์ยังเซฟไม่ได้อีกครับโอ
เป็นไงเอ้าเจ้าเบียร์ก็เซฟไปอีกโอ้้ยสุดยอดครับพูดจริงๆมันหยดติ่งกระดิ่งแมวแล้วครับ
หวังอยู่ที่คนที่3 นะครับมายิงเองเลยครับเจ้าเบียร์ครับขั้นแขวลูกนี่
มันที่สุด
สิไปใส่
หยดติ่งกระดิ่งแมว
กาดน้ำลองคอไก่ ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ
เสม้อกันแล้วครับช่วงนี้
ยอย่าให้จัดการเอง
ใน3คนนี่ยิ่งเขาผู้ละหน่วยได้บาดนี่
สุดยอดจริงๆครับเจ้าเบียร์
เสมอกันแล้ว
ทั้งเซฟทั้งยิงเองครับ แต่ยิงไม่เข้าลูกนี้ชุมชนหินกองน้อยไปรอชิงชนะเลิศเลยนะครับ ซัดลูกนี้โอ้โห
เจ้าอามยิงเข้าไปโอ้อาม
นิ่งมากครับเบอร์11
น้องอามขายห่วงยางนะครับ
ก้าวเดียว
ขายสาน้ำ
มาที่หินกองน้อย
นี่ก็น้องโอ๊ก
เปลี่ยนผู้รักษาประตูแล้วนะครับมิตรภาพ
โอ๊กยิง กรรมการชี้จุดดีๆครับ การยิงต้องใช้สมาธินะครับยิงจุดโทษต้องมีสมาธิ
ครับ เคลียร์ออกเพื่อที่ปมมันเคียง
กรรมการ นี่ประตูนี่ก็น้องเฟิร์สเป็นไอ้ครับน้องกันแล้วเตะบอลน้ำกันสู้เมื่อ ไอ้ครับน้องมันยิงเขาวะ
มาดูลูกนี้ครับ
เล่นที่หนามัน
วิ่งเข้ามา 1 2 ตัดลูกนี้เซฟไม่ได้ครับโอ้โห
ว่าน้องโอ๊ก เป็นไง ดูที่ผู้ตัดสินครับ กรรมการเป็นกลางที่สุดแล้วแต่วิจารณญาณของเพื่อน
ปรากฏว่ายิงใหม่นะครับลูกนี้ผู้รักษาประตู
ประตูเส้นออกมาพอได้
ออกล้ำเส้นออกมานะครับ
ล้ำเส้นออกมาไม่ได้นะครับต้องอยู่ที่เส้น ตำแหน่งของตัวเอง กรรมการเราไม่ธรรมดา
ยิงใหม่ครับลูกนี้ วิ่งเข้ามา ซัดลูกนี้ยังเสียไปอีกครับโอ้โห
แก้มือได้ไหม นี่เซฟได้แท้บาทเนี่ย
สุดยอดมากครับ
เป็นยังไงครับ เป็นมิตรภาพครับเข้าไปรอชิงที่หนึ่ง มิตรภาพกับบ้านหินกองเขานี่ละ พลิกกลับมาชนะจุดโทษ สุดยอดทั้งสองทีมครับ
ขอเสียงปรบมือครับนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับขันม้วนกับป่รบมือได้ด้วยครับเด้อ
การกีฬา สวดแน
นักพากย์ครับนักพากย์
บ้านหินกองน้อยครับไปรอชิงที่สามในช่วงบ่าย
สวัสดีครับ ธเนศแดนอีสานนะครับขอบคุณมากๆครับ เจ้าของช่องธเนศแดนอีสาน